เรื่องนี้พาไปดูนะพี่ๆตำรวจที่สภ.บางละมุงกันหน่อยแกบอกเป็นตำรวจมาหลายสิบปีเพิ่งจะเคยเจอนะกรณีหัวจะปวดแบบนี้แหละนะครับเรื่องราวของสาวประเภท2ท่านหนึ่งน้องเต๋าครับน้องเต๋าวิ่งขึ้นโรงพักบอกจะมาแจ้งความนะจะมาแจ้งความจับเพื่อน
หัวจะปวด ค่ะ
กลางหมด
ที่ขโมยรถจักรยานยนต์ไปนะขโมยกุญแจรถไปครับแต่ปรากฏมันมี
ถ้างานจริงมันจะต้อง
น้องเต๋า
จังหวะที่เรียกว่าเป็นจังหวะนรกอยู่นี่ฮะ
มึงเอายาเสพติดไปตรวจให้กูว่าของจริงหรือเปล่า
จู่ๆควักเอาไอซ์ ถึง4ถุงน้ำหนักเป็น10กรัมและอุปกรณ์การเสพเนี่ยขึ้นมา
น้องเต๋าตอนแรกน้องเต๋ายังเป็นผู้เสียหายอยู่เลยนะตอนนี้น้องเต๋ากลายเป็นผู้ต้องหาอย่างไวแล้วนะ
ตำรวจก็อึ้งเลยสิตะลึงกันทั้งโรงพักเลยครับ
เพราะว่าเราโดนหลอกทีหนึ่งใช่ไหม
ของจริง
ของจริงไม่จริงนาง
ยาไอแน่นอน
ใช่
ไม่มีหลอกตำรวจ
หลอกทำไมเรา
ถูกไหมเอ้าผมจะรู้ได้ไงหนูว่าสารส้มมาหลอกหรือเปล่าอันนี้ยาไอแน่นอน
แน่นอน 100%
ไม่มีหลอก
ใช่
เอาไม่รู้ว่าคุยกันถูกคอหรือมันติดลมอะไรกันยังไงก็ไม่รู้นะไปเผยให้เขารู้ซะงั้นว่าตัวเองมีสารเสพติดอยู่ในตัว
ใช่เอามาโชว์เอามาให้ดูด้วยแค่นั้นยังไม่พอแหมมีการบอกวิธีด้วยนะเสพยาแบบใหม่เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะพี่ตำรวจ ก็ยืนฟังแบบหน้าตาเฉยนะคะแล้วก็ยอมรับว่า เสพไอซ์มาจริงๆเมื่อรู้ว่าถูกจับไม่เป็นไรฉันโดนจับแต่ฉันขอสวยก่อนขอสวยต่อหน้าตำรวจก่อนค่ะ
ครับ
เสพมาไหม
เสพครับ
เกินขนาดไหม
เกินด้วย
เกินแค่ไหน
5 เข็ม
5 เข็มเข็มนึงมันใส่ได้แค่ไหน
20
20 กรัม
20อะไรไม่ใช่20 มิลลิกรัม ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไม่สวย
ไปดูกระจกไหม
ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยว
ยิ้มก่อน
มีช่องติดตามไหมนะเราอ่ะ มีช่องติดตามไหม
ไม่มีเลยครับ
โปรโมทนิดนึง
เป็นคนแบบว่าเก็บตัวเงียบๆไม่ค่อยชอบโชว์เท่าไหร่ครับ
อันนี้เงียบแล้วใช่ไหม
เงียบแล้ว
อันนี้คือเงียบเงียบแล้วใช่ไหม
เงียบแล้ว
นี่ขนาดเงียบแล้วนะ
สวยแล้วเมื่อกี้เห็นมีแบบหนังสือสวดมนต์ด้วยอ่ะ มาสอนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สวดมนต์แบบนี้ก่อนนอน ทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะเธอมาแจ้งความจริงๆหรือเปล่าหรือมายังไงสรุปมาจริงๆนะคะแล้ว สุดท้ายแล้วกลายเป็นผู้ต้องหาได้ยังไงอ่ะไปฟังการยืนยันนั่งยันจากตัวเธออีกสักรอบค่ะ
อันนี้ของหนูไหม
ของหนูทุกอย่าง
ของหนูอันนี้ของแท้
ของแท้ค่ะ
แน่นอน อันนี้เดินทางมาให้ตำรวจเลย
เดินทางมาหาตำรวจเลยผมก็ดูการทำงานของตำรวจว่าเป็นยังไงแล้วระบบเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็สบายใจกับตำรวจไหม
สบายใจนะ แต่ว่าถ้าสบายใจกว่านี้คือไปเอารถให้ออกให้กูด้วย
ไม่ต้องกลัวรถจะตรวจยึดกันให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวจะพาไปรับรถด้วย
ได้
ไม่ต้องกลัว
คุณพี่ตำรวจบอกนะว่าแบบชัดเจนเลยนะว่าเขาเนี่ยมีอาการดีดยา
ดีดยา
แล้วเบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีมียาเสพติดและเสพยาเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ